มองอะไรก็เบลอๆแล้วพอเจอแสงก็แสบรูกตาเป็นตตอกระจกทานไปประมาณสี่หกล่องนะตาเราก็ค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นรูวแสงได้ไม่แสบตาและน้ำตาก็ไม่ไหลด้วยนวัตกรรมนา n o เทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซาน,ซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงก้อบประสาทตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูด,ดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทคอันนี้แค่ได้สองเดือนมันสว่างไม่เป็นหมอกได้แสงสว่างขึ้นเยอะแสบตาคันตาระคายเคืองตาบางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่ในดวงตานะครับทานความรู้สึกว่าดีขึ้นมากมตาภาพมัวมองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนอะตามันแบบตาลายๆแล้วก็เป็นต้อนเนื้อต้องลอกเพื่อนไงแนะนำไงลองกินตัวนี้ดูก็กินเรื่อยมามันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆตาก็มองเห็นทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ขับรถกลางคืนก็ได้ตาก็สว่างดีแล้วครับไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับลองดูกินลองดูดีไม่ดีแพงก็จะกินบางนีนะเบาหวานขึ้นตาแล้วตามมวตาเป็นฝ้าแล้วก็มีแต่มองไม่เห็นไปเรื่อยๆเกินไปรู้สึกว่าเอ๊ะมันไมหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงมันจังม,มากเลยซื้อไปให้แม่กินให้น้องกินด้วยแม่ชื่อนางถนอมอายุ8.2เป็น ต้อกระจกก็แต่ก่อนนี้มันถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะมันมีมีเกือนเครืองแล้วก็ถ้าแต่ใสแว่นมันก็มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่พอมามาทานนี้ก็คือได้ผลดีอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะคือว่า ได้แสงสว่างขึ้นเยอะเป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้วขับรถไม่ได้หมอ,อไม่ค่อยเห็นถ้าแล้วมันก็ได้ผลนะฮะขับรถกลางคืนก็ได้ตาก็สว่างดีแล้วครับก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ,รบไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับต้อกระจกค่ะคือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอดมันก็ยังไม่หายเขาก็ให้น้ําตาเทียมมาหยอดคุณป้าก็มาดูทีวีก็ได้เห็นตีคอนแทคก็เลยสั่งมาทาน รู้สึกดีขึ้นรู้สึกชัดชัดขึ้นมันรู้สึกดวงตามันโปร่งขึ้นคุณป้าไปรลอนเอ็มกลางอายุห7สิเจ็ดปีคุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามมวตาเป็นฝ้าเพราะว่าตาข้างขวาเนี่ยจอตาคมันเสื่อมหมดแล้วอค่ะค่ะก็ไปยิงแสงเซอร์ค<ะ>่ะเจ็ดครั้งแล้วก็สีตาตาเจ็ดครั้งแล้วก็แล้วก็มีแต่มองไม่เห็นไปเรื่อยๆมีแต่ไม่ดีขึ้นทำยังไงเนาะ ตากูจะบอดแล้วแพงก็จะกินบ้างอย่นะเงินมันหาได้เดี๋ยวถ้าตาบอดแล้วกูลองดูแพงก็จะกินลองดูว่าดีไม่ดีก็จะสุดๆกับคอนแทคนี่แหละก็ว่างี้นะกินหมดไปรู้สึกว่าเอ๊ะมาทำไมหลอดไฟมันเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงมันใจมากๆเลยซื้อไปให้แม่กินให้น้องกินด้วยมันเป็นยังไงบ่อยห้ังเนี่ยมันแจ้งคือไอเยสให้แจ้งคืนแน่มือ ไอโก้อนมี่มันมูมูมุดใหม่เห็นหายอยู่บ้านแล้วคุณเป็นแน่เลยเห็นหายอยู่บ้านคุณแจ้งว่าเป็นยังหายผีตะกี้เป็นแน่เลยมันมั่วมันมั่วมันบ่เห็นมันบ่มันโบเห็นมันบ่แจ้งเนี่ยเห็นนาคนสิกับ่เห็นไวตาอ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เห็นเมืดว่าเห็นหอดนาบลกดคยบเบานาไร้ปันกับแก่รวงจันมีจักหน่วยกับตะก้อนนี่สามหน่วยสามหน่วยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันแจ้งชัดเรียนหน่วยเดียววันๆผมก็ต้องใช้ เวลาอยู่กับหน้าจอคอมในการทํางานมากมายสายตาเนะี่ยที่ผมเป็นอยู่เนะี่ยก็คือจะพลามัวเบลอแล้วก็ปวดตาที่สายตาของผมเนี่ยมีปัญหาเวลามองเนี่ยตรงกลางมันจะมัวนะครับแล้วเวลาเราหลับตาเนี่ยตรงที่มัวเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวเหมือนโดนเรามองแสงแฟลชยาน,น,นะครับดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดด้ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี สารซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอบประสาทต,ตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูนดวงตาได้ดีขึ้นค่ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะลองทานดีคอนแทคดูนะคะที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะคน้ำตาไหลเป็นต่อนะคะ